ตัดผมเด็กเล็กๆ พ่อแม่ทุกคนกลัวเหมือนกันหมดครับ กลัวลูกเจ็บตัดครั้งแรกถ้าประสบการณ์ครั้งแรกของลูกไม่ดีต่อไปลูกจะกลัวและไม่กล้าตัดอีกเลย ผมหามาหลายร้านจนมาเจอตัวที่ถูกใจกับที่ตัดผมเด็กแบบมีที่ดูดเศษผมในตัวจากร้าน ENSSU ครับ ก่อนจะบอกว่าดียังไงมาดูกันครับได้อะไรบ้าง ในกล่องก็จะมีแบตเตอเลี่ยน รองหวี 9-12 มิล รองหวี 3-6 มิล พัฟแป้ง แปรงทำความสะอาด น้ำมันหล่อลื่น ที่คลุมตัดผม เท่าที่ดูของที่ให้มาเนี่ยตัดได้ยันโตเลยครับ การเปิดเครื่องมี 2 ระดับคือแบบตัดเฉยๆกับแบบตัดด้วยดูดด้วย จุดเด่นอย่างแรกของตัวนี้คือตัดเงียบครับ อันนี้ดีมากเพราะเราสามารถตัดตอนลูกนอนโดยที่เขาไม่สะดุ้งตื่น แต่ผมเลือกจะตัดตอนดูดนมครับ เพราะตั้งแต่ลูกเกิดมาผมตรงหูยาวทิ่มหูวันนี้เลยตัดทิ้งซะหน่อยด้วยความที่เครื่องเดินเงียบมากเขาจะไม่ตกใจตอนใช้งานเลยครับ จะใช้แบบไม่ใส่รองหวีเลยก็ปลอดภัยกับผิวลูกครับ เพราะใบมีดเขาเป็นเซรามิก แต่ผมไม่ต้องการให้ตัดสั้นนะครับ จะได้ดูเป็นธรรมชาติเท่ากันทั้งหัว ผมเลยติดรองหวี 9-12 มิล ส่วนใครอยากให้สั้นแบบไหนก็ถอดเปลี่ยนกลับด้านใช้งานนะครับ ตัดเสร็จไม่ต้องกลัวผมเลอะเทอะบนตัวลูกนะครับ เพราะระหว่างตัดผมที่ตัดจะดูดเข้าไปเก็บที่ท้ายเครื่องแบบนี้ ตัดเสร็จเราก็เปิดฝาหยิบทิ้งได้เลย หรือถ้ารู้สึกว่ายังมีติดอยู่ก็เอาล้างน้ำได้เลยทั้งตัวเครื่องครับ เพราะตัวนี้เขากันน้ำในระดับ IPX7 แต่ก่อนจะเอาไปชาร์จอะถ้าล้างเครื่องใหม่ๆก็เช็ดให้แห้งก่อนนะ บอกเลยว่าตัวนี้ใช้งานมั่นใจครับ เพราะได้ฟังก์ชันที่ต้องการครบ ทั้งเครื่องเดินเงียบ มีที่ดูดเศษผมเวลาใช้งาน ก็เป็นว่าใครที่กำลังมองหาแบตเตอเลี่ยนตัดผมให้ลูกดีๆสักตัว แนะนำ ENSSU ตัวนี้เลยครับ แปะพิกัดไว้ให้ที่ตะกร้า